สวัสดีค่ะวันนี้นะคะบีพามาเที่ยวนะคะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือฮิมนานะคะร้านนี้นะคะอยู่ย่านหทัยราษฎร์นะคะซึ่งมีบรรยากาศนะคะที่แบบว่านั่งกินอาหารนะคะกลางทุ่งนานะคะบรรยากาศนะคะในร้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะเป็นแบบซุ้มๆแบบนี้นะคะที่เรานั่งทานนะคะหรือว่าจะนั่งแบบว่าห้อยขาก็ได้นะคะ กลางทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะ เครื่องดื่มนะคะที่นี่ก็จะมีหลากหลายนะคะนี่ก็เลือกมานะคะเป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะซึ่งมากับแพคเกจจิ้งแบบเข้ากับบรรยากาศมากเลยนะคะพร้อมกับขันน้ำนะคะซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ เราจะมาดูเมนูคร่าวๆกันนะคะที่นี่ก็จะมีเป็นส้มตำค่ะแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะขนมจีนนะคะแล้วก็เป็นอาหารตามสั่งต่างๆนะคะ ก็มีขนมหวานนะคะที่แนะนำนะคะก็จะเป็นขนมถ้วยค่ะ อ้อแล้วก็หมูสะเต๊ะนะคะก็มีด้วยนะคะ เมนูแรกที่มาเสิร์ฟนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะคะก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะขนาดกำลังพอดีนะคะมากับ หม้อทองเหลืองน่ารักน่ารักนะคะแล้วก็มีเตานะคะอุ่นร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะอันนี้นะคะเราก็สั่งเส้นแยกต่างหากนะคะแล้วก็มีลูกชิ้นมาเพิ่มค่ะ เมนูต่อมานะคะก็จะเป็นส้มตำปูม้านะคะตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะเป็นแบบว่าไม่เผ็ดมากนะคะเผ็ดกำลังดีนะคะแล้วก็ปูม้าสดโอเคเลยค่ะกินกลางทุ่งนาฟินมากเลยนะคะ เมนูต่อมานะคะก็จะเป็นไก่ทอดนะคะเหมาะสำหรับเด็กๆเลยค่ะ นี่นะคะอยากแนะนำเลยค่ะหมูสะเต๊ะนะคะอร่อยมากค่ะโดยรวมนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่ได้สั่งมา ก็เป็นเมนูขนมหวานนะคะขนมถ้วยนะคะอร่อยมากนะคะเด็กๆชอบนะคะหวานกำลังพอดีนะคะไม่หวานมากเกินไป ก่อนกลับนะคะเราก็จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ก็มีหลากหลายมุมมากเลยนะคะถ่ายออกมาก็สวยงามมากๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆร้านอีกครั้งค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะอยากมาเที่ยวก็สามารถ search คำว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฮิมนานะคะแล้วก็ลองดูนะคะลองดูรีวิวนะคะอันนี้พอดีเป็นใกล้บ้านบีค่ะก็เลยอยากที่จะมาแนะนำบอกต่อสำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ